ปลดอาวุธกับเกาหลีเหนือ สัญญาณความรุนแรงกำลังหนักขึ้นในอาเซียนแน่นอนฮะประเทศที่สนับสนุนตอนนี้ ในการทำสงครามหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกานั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศมีประเด็นที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจฮะที่กำลังบานปลายมายังฝั่งของเอเชีย ก่อนหน้านี้จีนก็มีการเตือนว่านะครับอาเซียนนะครับหรือเอเชียกำลังจะกลายเป็นยูเครน2นั่นหมายถึงกำลังจะเกิดสงครามครั้งใหญ่ เริ่มต้นฮะ ทำสถิติฮะไต้ฝุ่นไห่ขุยนะซัดขึ้นไต้หวันรอบที่2ทำคนได้รับบาดเจ็บนะครับกว่า100คนต้นไม้ล้มระเนระนาดถนนพัง ฝนถล่มหนักนะครับก่อตัวอ่อนเป็นโซนร้อนมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศจีน สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าไต้ฝุ่นไห่ฉุยนะครับพัดถล่มลมล้มต้นไม้นะล้มระเนระนาดจำนวนมากถนนตามชายฝั่งได้รับความเสียหายและเกิดฝนตกหนัก ไปทั่วไต้หวันก่อนที่จะอ่อนตัวเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงมุ่งหน้าข้ามช่องแคบไต้หวันสู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน นะครับในขณะที่ในที่สุด iPhone 15 ฮะก็ยอมที่จะเปลี่ยน หัวจาก เป็น USB-C นะจาก Type C เป็น USB-C ฮะตามกฎของ EU นะครับหลังโดนเล่นงานอย่างหนัก ทำผู้บริโภคสิ้นเปลืองแล้วก็สร้างขยะของโลก <coughs> สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกือบเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่กำลังเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าในไลฟ์สด จากสำนักงานใหญ่ Apple Inc. นะครับรัฐแคลิฟอร์เนีย CEO ใหญ่เจ้าพ่อทิมคุกยอมทำตามกฎสหภาพยุโรป ที่กำหนดให้เปลี่ยนหัวชาร์จเป็น USB-C นะครับตามมาตรฐานนะครับ หลังชี้หัวมาตรฐานเดิมทำผู้บริโภคนะครับต้องจ่ายเพิ่มโดยไม่จำเป็นและกลายเป็นขยะล้นโลกในที่สุด นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่ทนไม่ไหวแล้วเซเลนสกี้ฮะอ้างยกเครื่อง กระทรวงกลาโหมนะครับปลดรัฐมนตรีว่าการเส้นรุกตอบโต้รัสเซียเชื่องช้านะครับแถม อวดนะอื้อฉาวเรื่องของการโกงกิน เซเลนสกี้เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอ้างปูทางสู่การยกเครื่ององค์กรครั้งใหญ่ที่นับ นะฮะจากการรุกราน เต็มรูปแบบของรัสเซียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับขณะที่ยูเครนกำลังถูกฝ่ายตะวันตกวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเรื่อยๆว่าล้มเหลว ในการรุกตอบโต้ ชิงดินแดนคืนจากหมีขาว แถมกระทรวงกลาโหมยังตกเป็นข่าวอื้อฉาวกรณีการทุจริต หลายครั้งในอีกด้านหนึ่งมอสโกก็มีการแถลงคุยว่าสามารถทำลายเรือ เร็ว4ลำกลางทะเลดำระหว่างกำลังขนทหารยูเครนไปขึ้นบกที่ไครเมียนะครับหลังจากที่คงตามถล่มท่าเรือส่งออก ธัญพืชแคว้นโอเดสซาอย่างหนักเลยทีเดียว นะครับในขณะที่อีกครั้งแล้วฮะ Prince Harry นะครับอุตส่าห์สร้างซีรีส์ทหารผ่านศึกนะครับในซีรีส์ Netflix คนรับชมโด่งดังนะฮะบอกว่าแต่ไม่วายทรงจิก คิงชาแถมไปในชุดใหญ่นะ มุกเล็กๆนะครับแต่ก็โดนกูรูเปิดโปงจับโกหก มีโอกาสออกสื่อครั้งใหญ่ฮะเจ้าชายแฮร์รี่ทรงไม่รีรอทำการโจมตีพระราชวงศ์อังกฤษแถมไปในเซต แบบ อัดแรงจี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะภาพยนตร์ซีรีส์สารคดี Hair of in Westcott นะครับที่พระองค์เป็นโปรดิวเซอร์ บริหารและปรากฏตัวในทุก episode ทรงได้ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งด้วยคำกล่าวว่าราชวงศ์ทรงมิได้ช่วยเหลือสนับสนุนบำบัด ให้พระองค์พ้นจากบาดแผลดวงใจ ที่ทุกข์ตรมฝังลึกจากการสูญเสียพระมารดาเจ้าหญิงไดอาน่าในอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสเมื่อปี 1997 The Sun นะครับเจ้าพ่อสื่อหัวสีแห่งเมืองผู้ดีรายงาน แต่ถ้าว่าซีรีส์สารคดีได้เปิดตัวให้ผู้ชมจ่ายเงินในสตรีมมาดู ยังไม่เต็ม1วัน จากเริ่มให้สตรีมเมื่อ 8 นาฬิกาวันพุธที่ 30 สิงหาคมพอตกค่ำเจ้าชายแฮร์รี่ก็ถูกจับโป๊ะ ถ้อยคำบิดเบือน ข้อเท็จจริงอย่างโจ่งแจ้งสุดๆนี่ยังดีว่าการนำเสนอเนื้อหาชีวิตและการฟื้นตัวของทหารกล้าผู้รับบาดเจ็บร้ายแรงจากสงคราม เป็นไปอย่างน่าประทับใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์จึงดูดีนะครับตีคู่กันมาแบบ นะเป็นเสียงชมด้วย นะครับในขณะที่กูรูเผยสมาร์ทโฟนตัวใหญ่ของหัวเว่ยมีการใช้ซิม ขออภัยใช้ชิป 7 นาโนเมตรนะครับรุ่น Advanced ที่จีนพัฒนาขึ้นเองชี้เป็นการตบหน้า สหรัฐอเมริกาครั้งใหญ่ หัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับและ S-Micro นะครับผู้ผลิต ชิปรายใหญ่ของจีนประสบความสำเร็จในการพัฒนาชิป 7 นาโนเมตรชั้นสูงนะครับซึ่งถูกใช้เป็นขุมกำลังขับเคลื่อนสมาร์ทโฟนเรือธงล่าสุดของหัวเว่ย ตามข้อมูลการวิจัยของ บริษัท TechInsights นะครับรายงานของบริษัทนี้เปิดเผยว่าสมาร์ทโฟน Mate นะครับ60 Pro ของหัวเว่ย นะครับตัวใหม่ใช้ชิปของจีนโดยบริษัท Semiconductor ฮะ Manufacturing International Corp นะครับหัวเว่ยวางจำหน่าย โทรศัพท์รุ่นนี้นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วโดยโฆษณาคุณสมบัติว่าสมาร์ทโฟน สามารถโทรผ่านดาวเทียมได้ทว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชิปเซ็ตที่ใช้ นะครับรายงานว่า โปรเซสเซอร์นะครับ ที่ถือเป็นตัวแรกที่มีการนำเทคโนโลยีชิป 7 นาโนรุ่นก้าวหน้าที่สุดนะครับของ S-Micro มาใช้ และเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าความพยายามของรัฐบาลจีนที่สร้างระบบนิเวศชิปภายในประเทศ เริ่มมีความคืบหน้าผู้ใช้โทรศัพท์จีนหลายคนได้โพสต์ คลิปรีวิวนะฮะของเครื่องนี้พบว่าโทรศัพท์หัวเว่ยรุ่นนี้นะครับ มีพลังดาวน์โหลดและข้อมูลเร็วกว่าสมาร์ทโฟน 5G ตัวท็อปหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับการเปิดตัวหัวเว่ย นะครับ Mate 60 Pro สามารถสร้างกระแสฮือฮาทั้งโลกโซเชียลมีเดีย และในสหรัฐอเมริกาของจีนบางคนตั้งข้อสังเกตว่าหัวเว่ยเลือกเวลาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ได้ประจวบเหมาะกับ จีน่าไรมอนโดนะครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเยือนจีนอย่างพอดิบพอดี เลยทีเดียว นะครับลองไป ตามกันนะฮะปรากฏว่าร้าน กาแฟจีนมีการจับมือเหมาไถ่นะครับเปิดตัวเมนูลาเต้ รสเหล้าขาวนะครับวันแรกขายไป 5.42 ล้านแก้วเลยทีเดียว Luckin Coffee นะครับร้านกาแฟเจ้าดังของจีนประกาศจับมือกับบริษัทสุรากุ้ยโจวเหมาไถ่ นะครับออกเมนู กาแฟ นมผสมเหล้าขาว หวังจับกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ โดยหลังเปิดตัววันแรกปรากฏว่าทำยอดขายสูงเป็นประวัติการณ์ 5.42 ล้านแก้ว นะครับ Luckin แถลงว่ากาแฟผสม นมผสมเหล้าขาวเมนูเดียวนะสร้างรายได้กว่า10ล้านหยวนนะครับในวันที่4ที่ผ่านมา เมนูยอดนิยมอื่นๆนะก็เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง มียอดขาย ในวันเปิดตัว 1.3 ล้านแก้ว นะครับแล้วก็ในวันต่อมาก็มีการขายถึง 660,000 แก้วเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ผู้นำตุรกีก็พบวลาดิเมียร์ปูตินที่เมืองโซชินะครับ แย้ม ฟื้นข้อตกลงส่งออกธัญพืชของยูเครนมีความเป็นไปได้ ประธานาธิบดีเจเลปไตยิปแอร์โดอันแห่งตุรกีได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ว่าการฟื้นข้อตกลงเปิดทางส่งออก ธัญพืชยูเครนเพื่อบรรเทาวิกฤตด้านอาหารของโลกอาจมีความเป็นไปได้ในเร็ววันนี้ นะครบ1ปีเจ้าชายชาวปรากฏว่าขึ้นครองราชย์กูรูชี้เปลี่ยนผ่าน รัชสมัยนะครับราบรื่นเกินการคาดหมาย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของราชวงศ์ลงความเห็นนะครับ ตลอด1ปีแรกแห่งการครองราชย์ของพระเจ้าชาที่3สหราชอาณาจักรทรงเปลี่ยนผ่าน รัชสมัยได้อย่างราบรื่นเกินคาดและได้รับความนิยมจากพสกนิกรมากขึ้นทั้งนี้พระองค์ดูเหมือนจะเลือกทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล เพื่อส่งราชบัลลังก์ ให้แก่เจ้าฟ้าชายวิลเลียมต่อไปในอนาคตนอกจากนี้ยังทรงสามารถจัดการกับเรื่อง แม็กซิสนะครับ ได้อย่างดีมากเลยทีเดียว ในขณะที่ผู้นำของเกาหลีใต้ เราอาเซียนนะครับจับมือต้านภัยเกาหลีเหนือ ประธานาธิบดียุนซุกยอนแห่งเกาหลีใต้เรียกร้องให้สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน นะครับ ผนึกกำลังโซลเพื่อร่วมกันต่อต้านภัยคุกคามนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือขณะที่สหรัฐอเมริกาออกมาเตือนว่าผู้นำคิมจองอึนกำลังเตรียมเดินทางไปรัสเซีย และคาดว่าจะมีการจัดการอาวุธนะครับให้กับมอสโกยุนได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์คอมพาสนะครับของอินโดนีเซียระบุว่าระบบทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดโดยตรงนะครับไม่เพียงต่อให้เกาหลีใต้เท่านั้นแต่ยังคงพัฒนาถึงพันธมิตรในอาเซียนด้วยในเวลานี้ นะฮะสาธารณรัฐเกาหลีเหนือและอาเซียนจำเป็นจะต้องมีการผนึกกำลังตอบโต้อย่างเด็ดเดี่ยว และร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะปลดอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนะครับความเป็นหนึ่งน้ำหนึ่งในเดียวใจเดียวกันความร่วมมือ ระหว่างอาเซียนและเกาหลีใต้จะต้องถูกยกระดับขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้กฎระเบียบสากลหยั่งรากได้อย่างมั่นคงในภูมิภาคนะครับอินโดนีเซียนะซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังบานปลายจีนเพิ่งเตือนหมาดๆในขณะที่มีอึ้งฮะภาพถ่ายดาวเทียมใหม่เผยรัสเซียใช้วิธีขนยางรถนะฮะตั้งล้อมปีกเครื่องบินทิ้งระเบิด นะครับ กันโดรน คามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากลายเป็นที่ฮือฮาเมื่อ ภาพดาวเทียมสามารถจับภาพวิธีการที่เครมลินป้องกันเครื่องบินรบราคาแพงของตนเอง เจอโดรนโจมตีของยูเครนหลังพบปีกของเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับรัสเซียศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ Tu-95 มีการป้องกันไว้ด้วยยางรถยนต์ที่ ขนมา รายล้อมแต่โดนผู้เชี่ยวชาญตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพในการป้องกันที่เกิดขึ้นว่าไม่ได้ประโยชน์ เชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นความขัดแย้ง นะครับระหว่างลูกกับพ่อของราชวงศ์อังกฤษ นะครับซึ่งอย่างไรก็ตาม Prince Harry ก็มีการทำสื่อออกมาแล้วก็ Netflix ได้มีการซื้อนะฮะ ซีรีส์ชุดนี้แล้วก็นำมาฉายนะซึ่งพระองค์ก็ ลงทุนเป็นโปรดิวเซอร์เองแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการ Brexit และการครองราชย์ของพระเจ้าซาร์ที่3นะฮะปรากฏว่าราบรื่นเกินคาดหมายและไวปานสายฟ้าฮะปรากฏว่าครบรอบ1ปีแล้วนะครับที่พระเจ้าซาร์ขึ้นทำการครองราชย์ สิ่งที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของจีนได้มีการเตือนอาเซียนว่าอาเซียนกำลังจะกลายเป็นยูเครน2นะครับและก็ให้อาเซียนนั้นผนึกกำลังกันให้ดีเพราะมีการแบ่งแยกอาเซียน ต้องการที่จะให้เกิดสงครามในอาเซียนโดยเฉพาะในไต้หวัน แล้วก็ในคาบสมุทรเกาหลี นะครับสิ่งที่ตามมาล่าสุดฮะเกาหลีใต้ก็มีการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆในอาเซียน จับมือเขาทำการปลดอาวุธเกาหลีเหนือ นั่นหมายความว่ามันเป็นสงครามของความรุนแรง ที่ผ่านมาทางเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธลงทะเลหลายสิบครั้ง ล่าสุด ได้ยิงขีปนาวุธนะครับ แบบร่อน ชนิดยิงแล้วไกล นะครับแล้วก็ เป็นอาวุธที่ติดอาวุธนิวเคลียร์ นะครับทดสอบยิง แล้วก็ประสบความสำเร็จ สถานการณ์จนถึงขณะนี้เกาหลีใต้ปลุก ในส่วนของอาเซียนเข้าร่วมทำสงครามนะครับในการปลดอาวุธกับเกาหลีเหนือสัญญาณความรุนแรงกำลังหนักขึ้นในอาเซียนแน่นอนประเทศที่สนับสนุนตอนนี้ ในการทำสงครามหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกัน จะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป